ตั้งแต่หมดสัญญามางานรุมเลย
อืม
มีละครติดต่อมาหลายช่องเลย
คือจริงๆอะค่ะโมพอโมหมดสัญญา มันคาบเกี่ยวกับช่วงนั้นพอดีอะเนอะโมก็เลยไม่ได้ออกมาพูดกับใครว่าฮัลโหลหมดสัญญาแล้วนะขายงานนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ ถ้ามีก็รับโอกาสเข้ามาก็รับเท่านั้นเองค่ะ
ตอนนี้แปลว่าสามารถร่วมงานได้กับทุกช่องเลย
ได้กับทุกช่องแล้วค่ะ
แล้วก็นี่คือไปทุกช่องแล้วยังคะ
ได้หมดเลย ตอนนี้เหรอคะก็มีไป เกือบดีกว่าค่ะเกือบละ
ค่ะ แปลว่า จะมีละครเห็นโมในทุกช่องเลย
มีค่ะมีละครแต่ว่า บางผลงานเรายังอยู่ในขั้นตอนการถ่ายแล้วก็ การตกลงต่างๆบางเรื่องก็มี read through ไปบ้างแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ก็ยังไม่ได้แบบ ถ้ามัน 100% เมื่อไหร่เดี๋ยวก็น่าจะได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้ประมาณกี่เรื่องครับที่มีคนติดต่อเข้ามาหาเราครับ
เดี๋ยวนะ
แปลว่าเยอะ
อันนี้คือคิด
3 4 5 ถึง 6 เปล่าใช่ไหมคะประมาณนั้น
โอ้ โห อ่ะอย่างนี้งานเยอะเลยมีเวลาไปทำ channel YouTube แล้วเหรอ
คือโมอะโมมีเวลาค่ะก็คือจริงๆ งานยูทูบเหมือนงานอดิเรกซึ่งเราจะพูดไว้ตั้งแต่เทปแรกแล้วว่าถ้าเรามีเวลาเราจะทำให้ดูเพราะว่าเราไม่ได้
อืม
ทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยมันคือ ความทรงจำที่ดีของเราเราอยากถ่ายอะไรเก็บไว้เราก็จะเอาอันนั้นเก็บไว้
อ่ะโมขอเข้าเรื่องหน่อย
เอาเรื่องเลย <chuckles>
ได้ได้ได้ ได้คือไม่ได้ว่าอะไรเลยได้เลย
อ่ะอันดับแรกเลยรู้สึกไงบ้างกับล่าสุดที่แม่
แม่ ไปถอน
ยกฟ้องเรื่องถอนเป็นคดีฆาตกรรม
คือ โมมอง สำหรับโมโมว่าเฉยๆข้อแรกเหตุผลนะเอาอย่างนี้นะเอาตามเหตุผลหนึ่งคือเป็นการตัดสินใจของคุณแม่ซึ่ง หนูไปห้ามอะไรความคิดไม่ได้ข้อสองต่อให้คุณแม่ถอนฟ้องในคดีความอาญามันก็ต้องดำเนินต่อไปเพราะมันยอมความกันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ยังปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายต่อไป เป็นหน้าที่ของอัยการผู้พิพากษาต่อไปเพราะว่ามันถอนฟ้องไม่ได้นี่คะยังไงคดีความก็ต้องดำเนินไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบคดีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้กังวลหรือซีเรียสอะไรกับการที่มีการถอนฟ้องหรืออะไรต่างๆตามมา
แต่มันเหมือนว่าพอเวลาแม่ถอนฟ้องมันก็เลยทำให้เรื่องแบบ
เบาลง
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 คดีเบาลงอะไร
ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคดีแบบ
อันนั้นคือจุดด้อยของคดีนี้ค่ะมันจะเบาลงจริงๆแหละตามที่คนอื่นเห็น
ประมาณ
ก็จะเบาลงแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ เราบังคับเขาไม่ได้เนาะ
ส่วนตัวมีมุมมองในเรื่องของคดีนี้ยังไงบ้างคะถึงว่าคือเชื่อว่ามันจะเป็นอาญาแหละแต่ว่าคือตอนนี้แบบ เหมือนมันยังไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆนะส่วนหนึ่งอะโมก็ยังเชื่อในกฎหมายโมยังเชื่อในการทำงานของเจ้าหน้าที่ในทุกๆฝ่ายแล้วก็ยังเชื่อการทำงานของอัยการและผู้พิพากษาเราเชื่อแต่ ส่วนที่เราไม่เชื่อยอมรับจริงๆโมก็คนคนหนึ่งอะเราก็มีในส่วนที่ไม่เชื่อ โมก็ยังคิดเสมอว่า ทุกอย่างหลักฐานมันใช้พิสูจน์ คน เหตุการณ์ต่างๆได้ แต่โมก็ยังเชื่อว่า เวรกรรมเดี๋ยวก็ตามทันแหละ
คือส่วนตัวเหมือนก่อนหน้านี้
ยังไงเขาก็ออกมาใช้ชีวิต ข้างนอกสังคมยังไงก่อนน่ะ
อืม
มันก็เป็นข้อหนึ่งแล้วอะ
โมแล้วคือก่อนหน้านี้ล่าสุดก็คือพี่แอนนาเนี่ยได้มีการออกมาพูดกับสื่อว่าคือตัวพี่แอนนาเองเนี่ยหลังจากเนี้ยจะมีการแบบว่าเหมือนหยุดตามและหยุดพูดเรื่องโมแล้วอันเนี้ยความรู้สึกส่วนตัวเราอ่ะในฐานะที่เราแบบเป็นเพื่อนอยู่แก๊งเดียวกันมาตลอดเนี่ยเรารู้สึกไงบ้าง
คืออย่างนี้โมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าหลายๆฝ่ายอะ เราเป็นน้องอะ ถามว่าหนูเหนื่อยไหมหนูก็เหนื่อยนะ หนูก็ท้อนะกับการที่ เราว่าเราก็พูดตรงไปตรงมาแล้วเราไม่เคยโกหกอะไรแต่เราโดนด่า
อืม
แต่หนูอะ หนูไม่ถอยเพราะว่าหนูรู้สึกว่า พี่เราทั้งคนแค่นั้นเอง
อืม
ต่อให้พี่แอนนาบอกว่าเออโอเคฉันหยุดพูดละฉันไม่อะไรละ เราเข้าใจความเหนื่อยของแต่ละคนเลเวลไม่เท่ากัน
อืม
เดี๋ยวหนูเองก็ได้
มันจะมีบางอย่างที่โมมันจะมีบางอย่างที่โมยังไม่สามารถหยิบขึ้นมาพูดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออโมยังมีอะไรคาใจเออ
ก่อนหน้านี้โมมีบอกว่าจะมีหลักฐาน
คืออย่างนี้เวลาโมมีอะไรในมือโมส่งต่อให้ผู้ใหญ่ตลอด
ค่ะ
อืม
โมทำอะไรโมปรึกษาเขาตลอดถามว่าหลักฐานอะไรที่มันผ่านมือเรามีไหมรูปภาพหรืออะไรต่างๆที่มันชี้ได้นู่นนี่นั่นเราก็ส่งต่อให้ผู้ใหญ่ตลอดให้เขาพิจารณาให้เขาดูว่าจริงหรือว่าไม่จริงเราไม่เคยถือท้าไปเองว่าอุ๊ยเราได้รูปมาเราได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วมันต้องเป็นเรื่องจริงแน่ๆเลยเรามีการตรวจสอบนะเรามีการปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนตลอด
อืม
ใช่ค่ะ
โมได้มีการคุยกับพี่แอนนาก่อนไหมก่อนที่พี่แอนนาจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ว่าฉันจะขอหยุดตามแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุยค่ะจริงๆมีการนัดเจอตลอดวันอาทิตย์นี้ก็นัดเจอที่บ้าน แต่เราก็ โมเป็นคนที่ต่อให้เป็นเพื่อนพี่น้องหรืออะไรก็ตามเราจะไม่ล้ำเส้นสิทธิส่วนบุคคลของเขาถ้าเขาอยากหยุดพูดเขาอยากจะทำอะไรมันเป็นชีวิตส่วนตัวของเขาเราจะไม่เข้าไปยุ่งแต่นี่มันก็เป็นชีวิตโมเหมือนกันโมก็ ไม่ได้ผิดที่โม จะพูดแต่โมไม่เคยพาดพิงใครแค่นั้นเอง
ในการที่โมบอกว่าโมยังเดินหน้าเพื่อหาความจริงในเรื่องนี้อยู่อย่างเงี้ยแปลว่ามันยังมีบางสิ่งบางอย่างเหมือนบางทีโมก็ดูเงียบไปไงแต่มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้ออกมาพูดเหรอ
เอาจริงที่โมไม่ได้ออกมาพูดโมดูเงียบอะไม่ใช่ว่าไม่เคยทำอะไรนะโมทำตลอดนะแต่แค่เราก็ทำในที่ของเราอะเราไม่เคยแบบโฉงฉางออกมาว่าแบบ มาพี่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวหนูทำอันนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยมัน <chuckles> นึกออกไหมมันก็ อันนี้เขาเรียกหิวแสงปะหนู เปล่าอ่ะหนูก็ทำในที่ของหนูหนูก็อยู่เฉยๆของหนูหนูไม่เคยแบบไปนั่งด่าว่าใครหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เคยนะ
แต่นะส่วนตัวโมก็ยังจะยืนยันว่าโมก็จะไม่หยุดตามเรื่องนี้
พี่หนูตายอ่ะหนูไม่หยุดหรอกจนกว่าหนูจะรู้ความจริงว่ามันคืออะไรกันแน่ ใครจะ ไม่ออกมาพูดหนูไม่ว่าอะไรเลยหนูหาเท่าที่หนูหาได้หนูทำเท่าที่กำลังหนูมีแค่นั้น
แปลว่ามันยังมีบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้แค่รอในเรื่องของรูปคดี
รอเวลา
หนูแค่รู้สึกว่าถ้าหนูรู้ว่าอันนี้คือความจริงจริงๆแล้วทุกอย่างสามารถพิสูจน์ได้
เท่านั้นเอง
หนูจะเชื่อต่อให้มันเป็นสิ่งที่ หนูไม่อยากเชื่อก็เถอะแต่ว่าขอพิสูจน์จริงๆว่ามันคือความจริง แต่ไม่เคยละลานใครนะพี่ไม่เคย
โมขออนุญาตย้อนนิดนึงตอนเรื่องบางแจ๊กโทรหาเกือบทุกคนเลยคนสนิท
นี่ก็เพิ่งโทรหาไม่ได้รับเมื่อวาน
ยังโทรเราด้วยไหมคะ อ๋อเพิ่งโทรหาเราด้วย
ใช่วิดีโอมาแต่โมไม่ได้รับเมื่อวาน
อ๋อ
ยังไม่ได้ติดต่อกลับ
ณตอนนี้เขายังมีส่งอะไรแปลกๆมาให้เราอีกไหมครับ
อะไรที่เขาส่งมา แล้วมันผ่านหนูมา หนูก็จะส่งให้ผู้ใหญ่ต่อว่านี่คือความจริงหรือไม่ให้ตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เราไม่ได้ไม่เชื่อใครและเราไม่ได้ว่าเราเชื่อใครทุกอย่างเรามีการตรวจสอบและเรามีการเช็คตลอดว่าอันนี้ พอเป็นไปได้ไหมอันนี้เป็นไปไม่ได้เราก็จะทิ้งตรงนั้นไปอะไรแบบนี้ค่ะ
หลังจากนี้เราจะติดต่อกลับหาบางแจ๊คไหม
เพิ่งทักกลับไปว่า เขาวิดีโอคอลมาแล้วก็พิมพ์มาว่า Hi เมื่อวานตอนบ่ายๆเมื่อตอนเช้าก็เพิ่งทักไปก็รอติดต่อกลับเท่านั้น
ค่ะ โอเค โอเคนะโอเคค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขออินเสิร์ต
ขอบคุณค่ะ